สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับช่องม่อน Wy ครับมื้อนี้ก็อยู่กับรูมเมทครับรูมเมท
สวัสดีครับ
สาธิตตายต่ำครับผมกับมือกล้องกับห้องเฮาคือกันครับห้องเดียวกัน
ครับ
มื้อนี้ก็จากเนื่องจากโควิดนะครับเนาะม่อนก็อ้ายก็บ่ได้ประชุมแล้ว ให้ได้มาดูแลฟาร์มครับอยู่ข้างหลังจำนวนหนึ่งฟาร์มคือว่าดูแลผู้เดียว
ครับ
คือได้มาเรียนรู้มาศึกษาแต่ว่าก็ขาดความรู้ก็เลยสิมาถามผู้เชี่ยวชาญในการดูแล เพราะว่าของอ้ายเรามีฟาร์มเพาะเลี้ยง เพาะเลี้ยง
เพาะพันธุ์
เพาะพันธุ์
โดยตรงใช่ไหม
ครับผม โดยตรงครับ โดยตรง เพาะพันธุ์โดยตรงก็เลยสิมาปรึกษาอ้ายเรานี่นะ ก่อนอื่นก็สิถามอ้ายว่าการลงทุนนี่มันสูงบ่อ้ายแนวมื้อนี้
ถุง
ลงทุนนี่สูงเลยแม่นบ่
ถุง
ผลตอบแทนเดะเป็นจั่งใดอาจสิดีแหน่บ่ดีแหน่หรือจั่งใด
นี่นี่
ดีอยู่แม่นบ่ อืม
ได้กำไรไหม
ครับ
และ ได้
ได้กำไรพร้อม อืม ครับ การลงทุนผลประกอบการเนาะ แนวหมู่นี้มันต้อง มันเมื่อยบ่อ้ายแนวหมู่นี้เฮ็ดเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดหยังเมื่อยบ่
มือ
เมื่อยอีก <laughs> โอ้ ฟังแล้วท้อแต่ว่าผมดูแลนี่ก็เป็นตัวเมียนะครับเนาะ ผมดูแลแต่ตัวเมีย ของอ้ายคือกันบ่ ของอ้ายดูแลแต่ตัวเมียคือกัน แน่ตัวผู้มีคนดูแลให้น้อ <laughs>
ไม่ลูกพี่บอกให้เจ้าดูแลเรื่องผสมพันธุ์
ครับ ดูแลทุกอย่างครับในฟาร์ม
ขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์เหมือนกันครับ ก็ต้องมาเรียนรู้ต้องศึกษาอีกหลายครับผม แล้วอ้ายดูแลอยู่ตอนนี้หลายบ่ครับ
ไหล
หลายอยู่ อืม แล้วแต่ละตัวนี่สมบูรณ์บ่ ร่างกายสภาพเป็นจั่งใด
โอ้ หาพวก
หาขาว ไก่ขาวบ่
ใกล้ขาวบอก
<laughs> เออเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดซุตัว
หาพวก
เออ แล้วเป็นแนวนี้อ้ายผมสงสัยมาก เวลาเราสิผสมนี่พ่อพันธุ์ตัวเดียวสามารถผสมแม่พันธุ์หลายหลายหลายๆตัวได้บ่ ได้บ่ ได้บ่ สบายเลยแม่นบ่
แต่ว่า
สบายเลยอีก <laughs> เออเนาะดีเนาะเฮ็ดฟาร์มนี่เนาะเออพ่อพันธุ์ตัวเดียวก็สามารถผสมหลายตัวได้ อืม เป็นความรู้ใหม่ครับ เป็นความรู้ใหม่ เออดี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  แต่สายพันธุ์อ้ายที่อ้ายมามานี่ได้มาแต่ทางใดอ้ายสายพันธุ์ สายพันธุ์มาแต่ฝั่งฝั่งใด
หลาย
ฮะ
หลายพันนี้มากครับ
โอ้ ไก่หยังมันมี มันมีพม่าป่าก๋อย
มา
ไก่ไทเอ้ยไทย อันนี้อิหยัง อันนี้สายพันธุ์หยังที่อ้ายกำลังเลี้ยงดูอยู่ตอนนี้ครับ
ไก่ยัง
สายพันธุ์ พม่า
แม่นพม่าอยู่บ่
อืม
<laughs> สายพันธุ์อิหยังสายพันธุ์คนนี่ก็จะบ่เคยได้ยินดอกสายพันธุ์นี้เนาะเพราะว่ามีเฉพาะฟาร์มอ้ายสาธิตผู้เดียวสายพันธุ์นี้ <laughs> แล้วเป็นจั่งใดอ้ายเดี๋ยวนี้ได้ออกไปนอกข้างนอกบ่ได้ไป ไปอิหยังเกาะเขาเอิ้นว่าออกสนามจักเที่ยบ่บ่ได้ไปบ่
ดีโควิด
โอ้ติดโควิดสนามบ่ได้ออกแต่เก่านี่ก็ออกเรื่อยอยู่เนาะออกเรื่อยของอ้ายนี่คู่หนึ่งนี่หึอะไรเกาะ
อ๋อ อาบัติโควิด
ไปเรื่อยอยู่แม่นบ่ถ้าบ่ติดโควิดโอ้ฮะ
กูไปกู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 ไปตีมือเนี่ย
โอ้ตีซุมื้ออีกโอ้พ่อพันธุ์มันสู้ไหวอยู่บ่อ้ายโตพ่อพันธุ์บ่มันสิสู้ไหวอยู่บ่ไหวไหวบ่
อยู่ไหม
ตีซุมื้อก็ไหวโอ้เนาะบัดนี้อ้ายตีเที่ยหนึ่งนี่หลายปานใดครับเริ่มราคามันหลายปานใดไฟไฟหนึ่งเท่าใด
ไปหนึ่งพัน
พันห้าโอ้ standard ก็พันห้าเนาะพันห้าพันห้าสองพันสามพันแล้วแต่
สามพันมีไหม
ห่าลางเที่ยได้คู่ได้คู่บ่ไปทุกเที่ยนี่ได้คู่บ่
ในในประจำเนี่ย
ได้ประจำอีก <laughs> เออหมานอยู่สนับส่ำใดมันหาคู่ยากเดะส่ำใดส่ำหนึ่ง
เออ
อันนี้ได้คู่ตลอดเลยแล้วบัดนี้เราพอได้นี่เราพันต่อบ่อ้ายพันต่อบ่ <laughs> ฮะ
ฟันเนอะ
มันอันตรายเนาะบ่พันเนาะต้องพันต่อพันต่อเออแล้วหลังในขยะระหว่างที่ทำการอันนี้แข่งขันอยู่นี่มันมียาดงยาโดปมันใช้บ่แนวหมู่นี้มันใช้อยู่บ่
เออมีมีโกงไหมวางยาไหม
มีบ่ฮะ
ได้กันนะ
โอ้มีมียาพร้อม
เออ
โอ้บ่ธรรมดาเด้ค่ายนี่เนาะ
ยาโดบให้ไก่
เป็นสมุนไพรหรือเป็นจั่งใดอ้ายเป็นแคปซูลบ่
ให้ไก่แข็งแรงเหรอ
เจ็บนู่น
เป็นแคปซูลโอ้ชื่อสมุนไพรมันว่าจั่งใดเกาะฮะ
ของน่ะ
ไว้อะไว้หยังเกาะ
ของนอก
ของนอกบ่ไอ้ไว้ไว้ไว้หยังเกาะเนาะสมุนไพรมันแม่นบ่อันตัวนั้นบ่
ไวก้าโมเมนต์
เออ ดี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 ผมก็สิได้มีความรู้มาปรึกษาเด้สิได้ดูแลผู้เดียวแล้วบัดนี้ก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใดแต่ว่าการดูแลก็ค่าใช้จ่ายก็สูงเนาะแนวมื้อนี้เนาะ
อืม
ค่า เราไปทางนอกไปทางใดเราก็ต้อง ดูแลอย่างดีพู้นเดะเนาะ
เออ
ข้าวน้ำบ่ให้ขาด
เออ
เออ ได้ความรู้ใหม่ครับพี่น้อง มันบ่แม่นเรื่องง่ายง่ายเดะครับเราสิเฮ็ดฟาร์มเนาะ
กูว่าจะมันตีอยู่ห้อง
มันตีอยู่ห้องพร้อม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าไก่แม่ ไก่แม่หลายตัวไก่ผู้ตัวเดียวนี่สมได้เพาะพันธุ์ได้
ได้บ่
ทำได้
ไก่
แล้วบัดนี้ถ้าเกิดกรณีไก่ไอ้ แม่พันธุ์ตัวเดียว พ่อพันธุ์หลายตัวได้บ่กรณีนี้
ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวเป็นหยัง
ไม่ได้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 
เป็นหยัง
มี มันมีกระบวน
แต่ว่าไปนี่ผมสังเกตหลายเที่ยแล้วเดะ มันสู้เขาได้อยู่บ่คือเห็นได้โจมเรื่อยอยู่ โจมเรื่อยอยู่เดะ
อยู่ใน
สู้ได้บ่แต่ว่าแรงมันเบิดซื่อๆเนาะ แรงมันเบิดซื่อๆแต่ว่าสู้ได้ สนามนี่ผมอยากรู้อ้ายสนามนี่ มันมีสังเวียนบ่มีสังเวียนบ่หรือเป็นจั่งใด
มัว
เป็นสี่เหลี่ยมบ่ บ่
สังเวียนกลมหรือสังเวียนสี่เหลี่ยม
ฮะ เป็นเหลี่ยม
สนามนี้สนามนี้
เขาปูทรายบ่ปูทรายบ่
มัว
ปูอิหยัง นวมบ่ ผ้านวมเนาะ
ก็เบื่อ อย่างนั้นมีของแอร์แหละ
โอ้แต่ว่าโอ้บ่ธรรมดาปะ พี่โอเล่เคยได้ยินไหมเนี่ย
ตีห้องแอร์พร้อมเหรอ
ฟาร์มห้องแอร์พู้นเด้
โอ้
โอ้บ่ธรรมดาเนาะ ติดแอร์พร้อม มันก็สบายแหล้วจั่งซี้มันก็ตีมันนั่นแหล้วแนวนี้ โอ้ ว่างๆว่างๆพาผมไปเบิ่งเด้อพาผมไปยามเนี่ยผมฟังแล้วผมก็อยากเห็นแล้วล่ะ พี่โอเล่ไปไหมเนี่ย
ไปอยู่
ไปพาผมไปนะเด้อ
เออ
มีโอกาสต้องพาไปเด้ไปอยากไปเห็น
พาไปชมฟาร์มสาธิตหนะครับ
พาไปชมฟาร์มเนี่ย มีมีมีหลายอันนี้อยู่บ่มีหลายมีหลายสังเวียนอยู่บ่
มีหลายมีหลายแม่พันธุ์บ่
บ่มีหลายสังเวียนบ่
มีไม่ได้
โอ้ติดแอร์ซุติดแอร์ซุหม้อง โอ้ โธ่ส่วนตัวพร้อมเนาะเป็นแบบส่วนตัวเลย
ด้วยเนี่ย
โอ้อยากไปแล้วล่ะเฮ็ดจั่งใดล่ะเราเบิกเงินลูกพี่ไปพี่ไปเลยไป พาไปเบิ่ง
โควิด
ฮะ
โควิดซาก่อน
โอ้โควิดไปบ่ได้เนาะโควิดซาก่อนโควิดซา
อืม โควิดซาเดี๋ยวไป
อย่าลืมพาน้องพานุ่งไปเบิ่งได้
ช่วงนี้สนามตีครับสนามชน
โอ้
ฮะ
ก็ปิด
โอ้ก็เป็นกับมันดีได้
ตีได้คือเก่า เพราะว่ามันส่วนตัวบ่
มันตัวนี้
โอ้ครับครับก็ได้ความรู้มากมายพี่โอเล่เคยรู้ไหมเนี่ยไม่เคยรู้หรอกเนี่ย
ไม่เคยรู้เลย
เออเนาะ
ก็รู้แต่ว่าสาธิต
มันได้แล่นซุ่มอยู่บ่อ้ายแนวมื้อนี้ได้แล่นซุ่มบ่ ฮะ
มือ
ซุ่มก็บ่ได้แล่นโดดหลุมได้โดดหลุมอยู่บ่ โดดหลุมก็บ่ได้โดดโอ้ดีเว้ยฟาร์มเดี๋ยวต้องไปเบิ่งครับต้องไปเบิ่ง โอ้ซื้อซื้อฟาร์มว่าหยังก่อนซื้อฟาร์ม
สิฟาร์มไหน
ฮะ ฟาร์มว่าจั่งใดล้อหยังก่อน
เล่าเย็น
โอ้บ่ใส่ ทำเลอยู่ไสอยู่ไสเที่ยพี่น้องอยากไปเขาสงสัยสงสัย
เพื่ออย่าง
ตั้งได้อยู่อยู่เรือนอยู่นี่บ่อยู่นานี่บ่ได้อยู่นาบ่
อืมอยู่บ้าน
โอ้บ่ได้อยู่บ้านอีกต่างหากเช่าบ่ได้เช่าอยู่บ่
เรา
อืม เช่าไว้พร้อมติแต่ว่าบ่ได้อยู่นาเนาะ หาเที่ย เอฟ ซี เพิ่นมาเบิ่งอยากผู้ใดอยากมาเบิ่งก็ มาเด้อครับเด้อสิพาไปยาม <laughs> สิพาไปยาม สิพาไปยามไปเบิ่งอยู่ไสก็อยู่ศรีเมืองใหม่บ่
เออ
โอ้ไปลงทุนไว้อยู่พู้นเนาะ
เออ
ลงทุนไว้เรียบร้อยแล้วเออขอท่าขอท่าหม้องจอดรถกว้างขวาง
หวัง
กว้าง ครับครับโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวผู้ใดมาเดี๋ยวก็เดี๋ยวอ้ายสาธิตสิพาไปยามครับไปยามฟาร์มเรา ดูแลกัน <laughs> จังเท่าไหร่แล้ว
สิบนาทีกว่า
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ได้ความรู้มากมายหลายเติบเป็นความรู้ประดับความรู้ของหลานนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากความม่วนซื่นไว้กับไอ้สาธิตครับในนาม
เออ
มุกฟาร์มเฮาเฮาคิดขึ้นมาเองครับมุกนี้คิดใช้เวลาคิดพี่โอเล่เนาะเป็นคนเว้าขึ้นมาก่อนก็เลยมาแต่งเติมต่อกันให้มันเป็นมุกตลกก็บ่ได้เป็นเรื่องจริงดอกก็เป็น แต่การแสดงการแสดงเว้าซื่อๆซะแต่ว่าก็แสดงแต่ว่าก็แสดงดูโพด <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ